สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะฮะสวัสดีเช้าวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตวัตถุมงคลนะครับ ก็จะเป็นรุ่นสร้างบารมีหลวงปู่ฝั้นนะครับ มาอัปเดตให้พี่หน่อยนะฮะยังไงก็ฝากนะพี่ๆทุกท่านนะครับ อุดหนุนน้องกันหน่อยนะครับนะก็เดี๋ยว จะหารุ่นใหม่มาให้เพิ่มนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนน้องมาโดยตลอดด้วยนะครับ ขอให้เฮงๆรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาเริ่มกันครับ วันนี้มีมาให้ 24 รายการนะครับ ลองเลือกชอบองค์ที่ถูกใจคุณกันดูได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกครับ รายการแรกครับมาเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะครับนะเป็นฉากล็อกเก็ตเลข code number หมายเลข35มาพร้อมกับย่ามสีน้ำตาลครับ รายการนี้เอาไป 350 บาทครับ รายการที่ 1 ต่อมารายการที่ 2 ครับ รายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์เป็นไม้มงคลนะฮะรายการนี้เป็นไม้ฝังหน้ากากนวะหลวงปู่ฝั้นปสาโทนะครับ รายการนี้นะครับเป็นพระสมเด็จเซอร์ไพรส์มากระพร้อมกับย่ามสีเขียวสวยๆครับ รายการนี้แบ่งปันที่พี่อยู่ที่ 450 บาทหน้ากากนวะนะครับ ต่อมารายการที่ 3 รายการนี้สวยๆครับพี่ชายมีพระนาคปกอยู่หลังรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณนะฮะแล้วก็มีมวลสารนะครับเนี่ย มวลสาร 3 อย่างมวลสารผงงาช้าง มวลสารผงพุทธคุณ108มวลสารผงทองคำครับ รายการนี้สวยๆเลยพี่ชายขอแบ่งปันให้พี่ที่ 500 บาทนะครับ รายการที่ 3 นะครับ ต่อมาครับรายการที่ 4 ครับโอ้โหรายการที่ 4 ครับมาลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการนี้แช่น้ำมันว่านนะครับ และก็มีเกศาหลวงปู่ฝั้นนะครับนะผสมอยู่ด้านในนะครับ เป็นเนื้อตะปูสังขละวนอนเลข code number 19 ครับรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่อยู่ที่ 500 บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่ 4 นะครับ ต่อมารายการที่ 5 ครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับนี่ฮะด้านหลังมีนะมีเหรียญเม็ดแตงพระพุทธนะครับ แล้วก็มีผงทองคำแท้นะแล้วก็มีผงพุทธคุณ108และผงงาช้างเลข code number หมายเลข6นะครับน่าจะเป็นพระพุทธชินราชหรือเปล่าพี่นะแล้วก็เนื้อทองแดงเลข code number หมายเลข6ครับมาพร้อมกับย่ามสีเขียวเหนียวซับฮะรายการนี้เอาไปพี่ชาย500 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ 6 ครับ รายการที่ 6 ครับเป็นเนื้อทองแดงสตินลงยาฟ้าครับรายการนี้สวยๆครับพี่ชายเป็นรุ่นเลข code number กันนะ ผมให้ 240 บาทครับพี่ชายรายการที่ 6 ครับ ต่อมารายการที่ 7 เนื้อทองแดงมันปูลงยาขาวบริสุทธิ์เป็นรุ่นเลข code number กันต่อพี่ชายรายการนี้นะครับนะสวยๆพี่ชายขอ 240 บาทพอครับพี่ชายรายการที่ 7 ครับ รายการที่ 8 ครับมาอยู่ที่แบ็คโรเดียมนะครับหน้ากากเงินแท้หน้าหลังฮะหน้ากากเงินแท้หน้าหลังครับพี่ชายรายการนี้สวยๆเช่นเดียวกันพี่ชายเลข code number หมายเลข26 รวมกันได้ 8 รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่อยู่ที่ 450 บาทครับรายการนี้นะ 450 บาทครับพี่ชายนะฮะรายการที่ 8 ครับต่อมารายการที่ 9 ครับนะรายการนี้นะเป็นลายพรางพี่ชายเลข code number หมายเลข5มาพร้อมกับย่ามสีเขียวสวยๆเนื้อมหาชนวนโบราณลงยาลายพรางขอ 250 บาทครับพี่ชายรายการที่ 9 ต่อมารายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะผิวลุ้งสวยๆเลยพี่ชายติดจีวรหลวงปู่ฟั่นภาษาโทครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์23มาพร้อมกับย่ามสีแดงแรงฤทธิ์ฮะรายการนี้รับไปพี่ชายขอ280 บาทมาพร้อมกับยาอาติดจีวรนะครับต่อมารายการที่11ครับรายการนี้โอ้โหนะผมชอบมากเลยรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟผิวสวยๆตอกโค้ด8รอบเลขโค้ดเบอร์หมายเลขตัวเดียวหมายเลข7ครับรายการนี้เป็นรายการที่11นะครับขอ250 บาทพอพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการที่12มาเป็นเนื้อทองแดงซาตินเลขโค้ดเบอร์หมายเลข24หน้ากากนวะด้านหลังฮะรายการนี้ขอ250 บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่12ครับ ต่อมารายการที่13ครับรายการนี้สวยๆพี่ชายเลข code number นะครับหมายเลข35รายการนี้เป็นเนื้อทอง ทิพย์ผิวลุ้งหน้ากากโลหะนะฮะหน้ากากนวะนะพี่จ๋ารายการที่13รายการนี้ในนวะหน้าหลังเลยขอ280 บาทพอพี่ชายรายการที่13ครับต่อมารายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนออกน้ำทองครับลงยาไล่สีพิเศษเลข code number หมายเลข9ครับรายการนี้ผมขอ250 บาทผมจบให้ครับพี่ชายรายการที่14ต่อมารายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองพ่นทรายพี่โอ้โหสวยๆเลยพี่ชายรายการนี้ฮะดุดทองคำนะครับรายการนี้ลงยาพระพรหมด้านหลังเลข code number เลข33ขอ280 บาทพอพี่ชายยังไงก็คุ้มครับพี่รายการที่15ต่อมารายการที่16ครับรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับแบ็คโรเดียมลายเงินทองหน้าครับรายการแบ็คโรเดียมลายเงินทองนะครับนี่ฮะนี่ตอก3กษัตริย์เลขโค้ดเบอร์18รวมกันที่9ครับรายการนี้300 บาทราคาเดิมครับพี่ชายรายการนี้300 บาทราคาเดิมรายการที่16ครับ ต่อมารายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อชุบแบ็คโรเดียมปิดจีวรปิดทองคำแท้ 99.99% ครับรายการนี้ขอที่300 บาทพอครับพี่ชายรายการที่17ครับนะฮะ ต่อมารายการที่18รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาม่วงมหาอำนาจคุยพื้นสวยๆไปลุ้นเลข code number เอานะพี่นะผมยังไม่ได้แกะซีลนะครับขอให้ได้เลขสวยเลขโดนพี่เอาไป250 บาทพอพี่รายการที่18ครับต่อมารายการที่19ครับมาเป็นตะกรุดกันบ้างรายการที่19มาเป็นตะกรุดกันบ้างพี่ขอให้โชคดีรายการนี้เป็นตะกรุดมหาลาภติดมวลสารลกช้าง50องค์ลุ้นใส่สร้อยหรือแหนบ50องค์พี่โอ้โหนี่ มวลสารนะพี่นะเลข code number นะ เลข code number 13ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นลุ้นติดมวลสารลกช้างนะครับโอ้โห อย่างท่วมพี่รายการนี้มาพร้อมย่างสีน้ำตาลครับรายการนี้ผมเอาแบ่งปันให้แค่ 350 บาทปิดได้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการนี้เลขคุณบอดองหนึ่งด้านหลังมีเหรียญเม็ดแตงนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณตอกโค้ด9รอบรายการนี้ตอกกรรมการชัดเจนนะครับรายการนี้น่าจะเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีหรือเปล่าตอกพอพานป่ะพี่ใช่ไหมนี่ฮะเลข code number เลข111นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเนื้อแป๊บนะครับ จริงๆด้วยรายการนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีครับรายการนี้ผมขอเหมือนเดิมพี่ชายขอ500 บาทนะครับยังไงก็คุ้มพี่รายการที่20ครับ ต่อมารายการ21ครับรายการนี้นะครับมาคู่รายการนี้มาคู่ครับรายการนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับมาพร้อมกับตะกรุดครับรายการนี้เปิดให้บูชาคู่นะครับมาคู่กันพี่เลขคนเบอร์59ครับรายการนี้เนื้อเหล็กน้ำพีกับตะกรุดนะครับคู่นี้ผมขอที่400 บาทเอาอย่างนี้ผมให้พิเศษผมขอ350 บาทได้ยกคู่ไปพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการ22รายการ22มาเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาจีวรเดี๋ยวไปลุ้นเลข code number กันพี่ด้านหน้าตอก8รอบนะครับลงยาจีวรขอ240 บาทครับพี่ชายรายการ22ฮะ ต่อมารายการ23มาเป็นเนื้อกระไหลทองคุยพื้นลงยาแดงแรงฤทธิ์ เอาไม่ใช่พี่ขอโทษด้วยครับรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์เลข code number หมายเลขตอง2ฮะรายการนี้พื้นแดงขอบแดงลงยาแดงสวยมากพี่นะครับนี่ฮะเนื้อสองกษัตริย์พื้นแดงองค์ทองขอบทองฮะเนื้อสองกษัตริย์นะพี่นะสวยๆเลข code number ตอง2รายการนี้เอาไป300 บาทรายการที่23ฮะต่อมารายการที่24รายการสุดท้ายครับรายการ24รายการสุดท้ายมาเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงแรงฤทธิ์ฝังเพชรฝังพลอยตรงจีวรสังคติเลข code number หมายเลข3รายการนี้ขอ280 บาทให้กับเนื้ออัปปาก้าหน่อยพี่จ๋ารายการนี้นะรายการสุดท้ายรายการ24นะครับลองเลือกดูนะพี่นะชอบถูกใจองค์ไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยสำหรับนี้นะกราบขอบคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ